สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปหรือให้รู้หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับวันนี้เราอยู่กันกับกบไม้รุ่นใหม่จากค่ายนะเกมส์นั่นเองนะครับใครที่ติดตามน้าหนวดก็จะทราบดีน้าหนวดได้รีวิวของค่ายนะเกมส์เนี่ยไปหลายตัวแล้วนะครับตัวนี้มีชื่อว่ากบไม้ไอ้ป๊อดนั่นเองกบไม้สามเหลี่ยมไอ้ป๊อดนะครับก่อนอื่นพามาชมแพ็กเกจกันก่อนนะครับตัวนี้ก็จะใส่มาในแพ็กเกจใสที่มีขนาดสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่กว่าปกตินะครับเพราะว่าไอ้ป๊อดเนี่ยตัวใหญ่นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับของค่ายนะเกมส์แล้วก็เป็นชื่อรุ่นนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้เช่นกันแล้วก็รายละเอียดการติดต่อกับทางค่ายนั่นเองนะครับนี่ก็คือแพ็กเกจของกบไม้ไอ้ป๊อดครับมาสัมผัสเนื้องานของไอ้ป๊อดสามเหลี่ยมกันเลยนะครับวัยรุ่นตัวนี้ body เนี่ยขนาดหกเซนติเมตรนะเฉพาะตัว body ขนาดหกเซนติเมตรน้ำหนักรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสอง กรัมนะครับตัว body เป็น body ไม้นะครับใช้วิธีการทำสีนะครับเทคนิคการทำสีของในรูปแบบของทางค่ายนักเกมอยู่แล้วนะครับก็น้าหนวดจะเรียกว่ารูปแบบของการทำสีแบบ colorful นะครับก็จะใช้หลากหลายสีสันนะครับรวบรวมเข้าไปแล้วก็ทำสีออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับด้านหน้ามีใบป๊อตนะครับเพื่อสร้าง action สร้างเสียงนะครับสำหรับไอ้ป๊อตสามเหลี่ยมตัวนี้ออกแบบมาสำหรับงานชะโดนะต้องบอกว่างานชะโดโดยเฉพาะเพราะว่าประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หก โอ นะครับเบ็ดขนาดใหญ่นะครับตัวผู้ยางนะครับเลือกใส่สีสันให้ตรงกับในรูปแบบของสีของตัว body นั่นเองก็คือ colorful นั่นเองนะครับตัวเบ็ดนะครับเบ็ด หก โอ สแตนเลสขนาดใหญ่นะครับสำหรับงานชะโดนั่นเองนะครับนี่คือการสัมผัสชิ้นงานนะครับของไอ้ป๊อตสามเหลี่ยมครับต่อกันที่การเช็คสเปคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันบ้างนะครับน้าหนวดจะชั่งน้ำหนักรวมก่อนละกันที่เคลมไว้ว่า ยี่สิบสอง กรัมนั่นเองนะครับอ่ะน้ำหนักรวมของไอ้ป๊อตนะครับชั่งได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด กรัมนะครับก็ถือว่าอยู่ในสเปคที่เคลมไว้ครับต่อไปมาชั่งน้ำหนักแบบแยกใบป๊อตออกบ้างนะครับในกรณีที่ใครเลือกใช้แบบเป็นกบกระโดดเพราะว่าถ้าถอดใบป๊อตมันก็จะกลายเป็นกบกระโดดทันทีนั่นเองนะครับอ่ะน้ำหนักนะครับแยกใบป๊อตออกแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ กรัมนั่นเองนะครับก็ยังถือว่าเป็นน้ำหนักในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะครับตีได้สบายอยู่แล้วนะครับมาชั่งใบป๊อตกันนิดนึงนะครับใบป๊อตเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า กรัมนั่นเองนี่คือการชั่งน้ำหนักแยกขนาดครับต่อไปเรามาเช็คขนาดสเปคนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความยาวกันบ้างนะครับเคลมไว้อยู่ที่หกเซนติเมตรนะครับเฉพาะตัว body นะ body ที่เป็นไม้เนี่ยน้าหนวดตั้งเวอร์เนียไว้แล้วประมาณหกเซนติเมตรนี่แหละนะครับก็ถือว่าตรงตามสเปคนะครับหกเซนติเมตรและความยาวของด้าน body นะครับตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงตะขอเบ็ดเนี่ยนะครับปลายตะขอเบ็ดเนี่ยก็วัดได้อยู่ขนาดประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตรนิดๆนะครับนี่คือขนาดที่น้าหนวดวัดได้นั่นเองนะครับของไอ้ป๊อตสามเหลี่ยมนะครับส่วนความยาวนะครับด้านหน้าของตัวใบป๊อตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนติเมตรนะครับรวมแล้วเนี่ย ก็จะความยาวรวมของไอ้ป๊อดตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก สิบแปดเซนติเมตรนะครับอ่าสิบแปดเซนติเมตรนิดๆนั่นเองนะครับนี่ก็คือขนาดที่วัดขนาดแยกแต่ละชิ้นส่วนให้เรียบร้อยครับพามาชมที่ตะขอเบ็ดกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตะขอสแตนเลสนะครับตะขอเบ็ดสแตนเลสขนาด หก โอ นะครับใช้วิธีการประกอบก็คือเอาตะขอแบบเดี่ยวเนี่ยประกอบกันให้เป็นคู่เป็นตะขอคู่นั่นเองนะครับตัวกาดนะครับมีการผ่ามาเรียบร้อยนะครับเป็นการผ่ากาดแบบเขาเรียกอะไรฟันฉลามเหรอก็จะช่วยในการยึดเกาะของตัวกาดได้เป็นอย่างดีนะครับอันนี้จากที่น้าหนวดได้ทดลองมานะครับตัวเบ็ดมีความคมและแข็งมากนะครับสำหรับเบ็ดตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานคุณภาพเลยนะครับเบ็ดพิฆาต หก โอ นะครับเป็นเบ็ดสแตนเลสที่ค่อนข้างมีคุณภาพเลยสำหรับไอปอสามเหลี่ยมครับต่อที่การทดสอบการลอยน้ำกันสักหน่อยนะครับสำหรับไอปอสสามเหลี่ยมเนี่ยน้าหนวดเอาไปทดสอบด้านนอกนะครับเพราะว่าในสตูดิโอเนี่ยเขาเรียกกระมังหรือว่าภาชนะเนี่ยมันอาจจะใหญ่เกินสำหรับกล้องนะครับน้าหนวด insert ภาพให้ดูแล้วนะครับมันเป็นงานจมนะครับเป็นการจมแบบ balance นั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าใครตีแล้วพลาดขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าเสียเหยื่อเลยนะครับเป็นงานจมนะครับตัวนี้และนั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับกบไม้รุ่นใหม่จากค่ายนะเกมส์นั่นเองทบทวนสเปคกันอีกครั้งนะครับตัวนี้มีชื่อว่ากบสามเหลี่ยมไอ้ป๊อดนั่นเองนะครับที่ชื่อว่าไอ้ป๊อดเนี่ยเพราะมันมีสอง action นะครับมันมีใส่ใบป๊อดด้วยแล้วก็ถ้าถอดใบป๊อดออกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกบกระโดดนั่นเองนะครับมีสอง action ให้เลือกใช้งานนะครับขนาดสเปคกระดาษนะครับขนาดหกเซนติเมตรนั่นคือตัว body นะครับน้ำหนักชั่งรวม ยี่สิบสอง กรัมนั่นก็คือชั่งรวมกับใบป๊อดแล้วนั่นเองนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะครับร่วมแชร์ประสบการณ์กับน้าหนวดกันนิดนึงใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการพิจารณาการเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาอีกสักหนึ่งรายการนั่นเองนะครับน้าหนวดมีให้บริการแล้วนะในร้านค้าสายฟิชชิ่งใน TikTok นั่นเองนะครับลองเข้าไปช้อปปิ้งกันได้รีวิวฉบับเต็มทำให้เรียบร้อยจัดไปครับวัยรุ่นแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน